รบกวนสอบถามได้ไหมคะ กรณีรถชนแล้วเราเป็นฝ่ายถูก เราต้องเรียกร้องค่าบาดเจ็บกับประกันหรือพรบคู่กรณีคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ หลายคนนะคะเจอเรื่องแบบนี้แล้วเราโฟกัสผิดจุด ทุกครั้งนะคะครูเอ๋จะย้ำเสมอว่าใครผิดก็ต้องไปตามเอากับคนนั้นค่ะ ซึ่งฝ่ายผิดนั้นเขามีอะไร เช่น ถ้าเขามีพรบก็ให้เขาตามพรบมาจ่าย ถ้าเขามีประกันก็ให้เขาตามประกันของเขามาจ่าย เวลาที่เราเรียกร้อง เราเรียกร้องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบาดเจ็บหรือทรัพย์สินต่างๆ หรือค่าขาดประโยชน์ต่างๆ แล้วไปเรียกกับทางฝั่งคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิด ซึ่งเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องจัดสรรว่าจะเอาเงินจากส่วนไหนมาจ่ายมาชดใช้มาเยียวยาเรา อย่างที่ครูเอ๋บอกว่าถ้าเขามีพรบหรือถ้าเขามีประกันก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาในการตามพรบและตามประกันมาจ่ายชดใช้ให้กับเรา ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่มีก็คือเขาเองนั่นแหละที่ต้องจ่าย ทั้งนี้นะคะ หากในกรณีที่พรบของเขาหรือประกันของเขาบ่ายเบี่ยง ประวิงเวลา หรือชดใช้ค่าสินไหมที่เราเรียกร้องไปต่ำกว่าความเป็นจริงโดยไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรม เราต้องเรียกร้องกับคนชนแล้วให้คนชนไปคุยกับบริษัทประกันหรือพรบของเขาเอาเอง ทั้งนี้นะคะ การเรียกร้องทุกๆ ครั้งขอให้อยู่ภายใต้ของความถูกต้องและเป็นธรรมมากที่สุด และที่สำคัญอย่าโฟกัสผิดจุดค่ะ ใครผิดให้ไปเรียกร้องกับคนนั้น หากมีปัญหาต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่โปรไฟล์ของครูเอ ครูเอและพี่เอกยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ครูเอ๋ วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล